ความอะไรที่มันเกินพอดีอ่ะ มันจะทำให้เราทุกข์ นะมันจะคล้ายๆว่า เราทำหน้าที่ได้ดี มันจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าเดิม ทำหน้าที่แบบไม่ทุกข์ นะเรารักอะไรเราก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นนั่นแหละ แต่เราไม่ใช่ว่าไปห้ามไม่ให้มันไม่รัก นึกออกไหมเพราะที่สิ่งที่เราทำอ่ะเราไม่ใช่ไม่รักเขาเราไม่ใช่ว่าเรา ใจจืดใจดำ แต่ที่เราทำเนี่ย เราปรับใจตัวเองใหม่ ใช้กรรมฐานเราเนี่ยปรับใจตัวเองใหม่ ให้ใจเราที่มันยึดเรื่องนี้ มันบางลงอาศัยสติรู้ทัน สภาวะที่มันยึดถือสภาวะที่มันทำให้เราทุกข์เนี่ย เราเห็นทีไรยึดทีไรก็ทุกข์ยึดทีไรก็ทุกข์ ต่อไปจิตมันจะเริ่มฉลาดขึ้น ยึดทีไรก็ทุกข์ยึดทีไรก็ทุกข์ มันฉลาดขึ้นเฮ้ยยึดแล้วรู้ยึดแล้วรู้ เนี่ย ความยึดถือมันจะบางลงไปเอง เราจะไม่ใช่ไม่รักเขาแต่มันจะพอดี มันจะพอดีมารักแบบพอดีอ่ะ นะจริงๆศาสนาพุทธเราเนี่ย เราไม่ได้ทำให้ใจเราจืดใจเราดำนะ เรามันจะพอดีที่สุดเลยเรารักใครเมตตาใครอ่ะ ตัวนี้กรรมฐาน ธรรมะข้อหนึ่งที่เหมาะกับเรื่องนี้มากเลยนะ คือเรื่องพรหมวิหารสี่ ใครเคยฟังหลวงพ่อสอนเรื่องนี้บ้างไหม นะ ตัวที่รักกับตัวที่เมตตามันต่างกันนะ สิ่งที่พ่อแม่ควรมีให้ลูกคือความเมตตาถูกไหมเพราะพ่อแม่เป็นพระพรหม ของลูก เรามีเมตตา ต่อเขาอะแต่ถ้าเรารักมาก เรารักกับเราเมตตาความรักคือเราจะเป็นเจ้าของ ความรักก็คือมีความเป็นเจ้าของ นะเหมือนเราสมมติมีแฟนเรารักแฟนเนี่ยเราเป็นเจ้าของ แต่ถ้าเกิดว่าเราเมตตาเขาอะเราจะไม่เป็นเจ้าของเขา มันเป็นความหวังดี แล้วเราดูอะตัวที่รักกับตัวเมตตาไม่เหมือนกันนะ ตัวที่ ตัวรักเนี่ยเป็นราคะ เห็นไหมดึงเขาหาตัว พอกิเลสชนิดนี้เกิดขึ้นมาเราจะดึงเขาหาตัวอยากให้เขาอยู่ใกล้ตัว นะอยากให้เขาอยู่ใกล้เขาอยากให้เขา อยู่กับเรา นะตัวนี้คือตัวราคะเป็นกิเลสเป็นอกุศล แต่ตัวเมตตาเนี่ยคือตัวที่ไม่เป็นเจ้าของเขาหวังดีกับเขานะแต่ไม่เป็นเจ้าของเขา นะกุศลกับอกุศลมันพลิกกันตรงนี้ นะตัวเมตตาจะพลิกเป็นราคะ นะ เราถึงบอกว่าใครสงสารใครมากๆก็ไปรักเขา เห็นไหมผู้หญิงเป็นบ่อยก็สงสารเขา สักพักหนึ่งไปรักเขาละ เนี่ย ตัวกรุณากับโทสะ คู่กัน กรุณาคือ ช่วยเหลือเขาเนอะไหม เมตตาคือหวังดีกับเขากรุณาคือหวังให้เขาพ้นทุกข์ไปช่วยเหลือเขา มาช่วยเหลือถ้ามันไม่อยากให้ช่วยอ่ะ โมโหไหม เนี่ยกรุณากับโทสะจะพลิกกันสังเกตไหมบางทีไปยุ่งกับเขาอ่ะช่วยเขาอ่ะ เขาไม่โอเคขึ้นมา โมโห นึกออกไหม เมตตา เมตตากับ ราคะคู่กันกรุณากับโทสะคู่กันให้เราดูอ่ะ มันเป็นกุศลอกุศลนะตัดตรงนี้นะ ถ้ามันเป็นอกุศลนะเราพยายามละ เราจะเหลือถ้าเราละอกุศลได้เราจะเหลือแต่พรหมวิหารสี่ให้เขา แต่พรหมวิหารสี่จะเป็นกุศลให้เขา นะ ครูบาอาจารย์พูดมานะ ครูบาอาจารย์พูดมาเราพี่ไปหัดดูตัวนี้ นะหัดดูว่าใจมันยึดตัวนี้ให้รู้ มันผ่านความคิดมา คิดให้รู้ยึดมั่นให้รู้ ใจเรามันจะบางลง ใจความยึดมั่นต่างๆมันจะบางลงที่ พี่รู้สึกว่าพี่แบกไว้อะ ที่คุยกันเนี่ยวันนี้ที่คุยให้ฟังเนี่ย ที่เรารู้สึกว่าเราแบกไว้อะมันจะบางลงเอง ถ้าไปบอกว่าอย่ายึด ไม่เชื่อหรอก การภาวนามันถึงทำให้คนพวกเราพ้นทุกข์ได้อะพ้นทุกข์คือพ้นจากความยึดมั่น นะพ้นจากความยึดมั่นพ้นจากความยึดถือเราจะพ้นทุกข์ นะ เราพ้นจาก อกุศลน่ะอย่างที่ผมไปหาที่ผมบอกอะ ถ้าเราพ้นจากกุศลน่ะไม่ใช่ว่าเราไม่ผูกพันไม่รักเขานะแต่มันจะกลายเป็นกุศลน่ะเราจะมีความเมตตากรุณามุทิตาแล้วก็อุเบกขาเขาได้ พรหมวิหารสี่ที่มีกับเขาอะ มุทิตาก็ยินดีอุเบกขาก็อุเบกขาได้ นะพี่หัดดู ภาวนาแล้วเราลงสนามจริงอะนะรู้สึกคือ ถ้าฟังจากที่คุยอะพี่ พอเริ่มทำแล้วอันนี้เพ่งอันนี้เผลอเห็นแล้ว แต่ยังขาดเวลาของจริง พอถึงว่าเวลาภาวนา พอถึงขั้นจริงๆแล้วอะ คือการที่ว่าเราจะ ขัดเกลาตัวเองยังไง ดูตัวเองยังไงบางทีภาวนาแล้วเราไม่ดูกิเลสตัวเองอะสงวนกิเลสตัวเองไว้ เราสงวนตัวเองเอาไว้ปุ๊บแบบเอ้ยไปดูเพ่งดูเผลอดูเพ่งดูเผลอ มันก็จะอยู่อย่างนั้นน่ะ แต่ภาวนาแล้วให้กิเลสตรงนี้สงวนเอาไว้นะ รู้ทัน แบกเอาไว้อยู่รู้ทัน ดูผ่านในแง่ดูผ่านความคิดเราอะ เราคิดถึงอะไรบ่อยๆเรายึดมั่นกับความอะไรบ่อยๆให้ดูสิ่งนั้น อาศัยสติรู้ทันสิ่งนั้นเรื่อยๆแล้วความที่ยึดมั่นในสิ่งต่างๆนั้นมันบางลงเองแล้วใจเรา สบายขึ้น นะไม่งั้นรู้สึกไหมมันหนัก มันหนักเราแบกเอาไว้ นะแบกความรู้สึกตรงนี้เอาไว้ทุกข์นะ ถ้าทุกข์ก็หัดดูตรงนี้ เราจะเรียนแล้วได้ประโยชน์จาก dhamma ที่สุดในเรื่องนี้แหละ เริ่มรู้สึกไหมมันไม่เที่ยง ไหมรู้สึกไหมมันเบาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นไหมมันเราพอไปคิดก็หนักอีกรอบ นะเพราะนั้นกิเลสมันผ่านความคิดมา เราสังเกตว่ามันเกิดดับถ้าจะเห็นว่าเกิดดับดูห่างๆนะดูง่ายๆว่าอย่างตอนนี้ทำไมเราไม่ยึดแรงๆล่ะ ทำไมเราบอกเรายึดแรงแต่มันไม่ได้ยึดตลอดเวลา มันยึดต่อเมื่อเราคิด เมื่อคิดถึงเขาอะยึด พอไปคิดถึงเขาปุ๊บมายึด มาเพราะนั้นมันผ่านความคิดอีกทีหนึ่ง นะถ้าเราเห็นว่าทุกอย่างก็คือความรู้สึกคือความคิดอะ เราจะเห็นว่าใจเรายึดมั่นพวกนี้ ใจมันจะโปร่งโล่งสบายขึ้น คลายความยึดถือมากขึ้น เราคลายความยึดถือเราก็หลุดพ้น นะ